หลังจากที่พี่หาวได้แนะนำตัวการ์ด Eye-Fi Mobi ตัวนี้ไปนะครับ ก็มีหลายๆคน สอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ จนตอนนี้พี่หาวแทบจะกลายเป็น Customer Service ของไอตัว Eye-Fi แล้วนะครับ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะกับไอ บริษัทนำเข้าเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใครนำเข้ามานะครับ แล้วก็ ซื้อแพงกว่าชาวบ้านด้วยนะครับ มีหลายคนไปซื้อมาแล้วมาแหม เยอะหยันพี่หาวว่าพี่หาวซื้อมาแพงกว่าอะไรอย่างนี้อย่างนั้นอีกนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเป็นคนแนะนำก็ใครถามเข้ามาก็เดี๋ยวจะพยายามตอบให้นะครับ ถ้าตอบได้ อ่ะทีนี้ คำถามอันหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะเอาไปใช้กับกล้องที่เป็น CF Card ได้ไหมนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ 5D Mark II เนี่ยนะครับของพี่หาวเนี่ยตัวบึกๆเนี่ยนะครับ มันเป็น CF Card เราจะใช้งานกับมันได้ไหมพี่หาวก็เลยไปลองมาให้ดูนะครับ จริงๆมันก็ได้นะจะเอาไปใส่บางคนถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้เลยนะครับเนี่ยใส่ได้นะครับเนี่ยแต่ว่ามันทำไมครับใส่ได้แต่มันทำงานไม่ได้มันจะหลงเหลงนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วยนะครับตัวช่วยซึ่งตัวช่วยก็คือนี่ นะ ตัว CF Card Adapter นะครับตัวนี้นะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะก็เลือกดีๆหน่อยแล้วกันเนาะพี่เหาก็ซื้อตามพันทิปฟอร์จูนอะไรเงี้ยก็เห็นมีเยอะแยะแต่นี่ของพี่เหาเนี่ยยี่ห้อซันว่าเขาซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นนะก็ดีนะใช้ได้โอเคอะนะใช้มานานละ ทีนี้เวลาจะใส่ก็ง่ายๆนะครับซื้อมาก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ จึงจึ๊บมันก็ล็อกละนะครับเนี่ย นะเรียบร้อยมันก็เท่ากับตัวเนี้ยก็คือ CF Card ตัวหนึ่งแล้วล่ะนะ อ่ะมาตรงนี้ จึ๊ก นะครับ เราก็ใส่เข้าไปในกล้องของเรา จืด ปึ้ง ทีนี้เปิดกล้อง แต่ว่าอันนี้พี่หาวต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไอ้ตัวกล้องพวก CF Card อะไรรุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะไม่มีตัวฟังก์ชันเปิดปิด Wi-Fi นะเท่าที่พี่หาวหาดูนะครับมาหาดูบางรุ่นก็มีนะครับแต่บางรุ่นส่วนใหญ่อะถ้าเป็น CF จะไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องทำใจนิดนึงว่าเวลาเปิดปุ๊บการ์ดมันก็ทำงานเลยมันจะไม่สามารถ enable disable ได้เหมือนกล้องรุ่นใหม่ๆแบบที่พี่หาวทำให้ดูในตอนที่แล้วนะครับ ทีนี้ดูนะครับ แล้วมันทำงานได้จริงไหมนะมันทำงานได้จริงไหมดูนะ เริ่มแรกเราต้องมาที่สมาร์ทโฟนของเราก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่ามันส่งสัญญาณ Wi-Fi ออกมาไหมว้าวส่งมาแล้วเห็นไหมครับ Eye-Fi Card เลือกเลย จึง นะ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับพอมันล็อกได้แล้วก็ไปเปิดแอป Eye-Fi นั่นแหละนะ ทีนี้ตอนนี้เห็นไหมครับรูปไหนที่เราเคยถ่ายไว้มันปื๊ดขึ้นมาเลยเนี่ย มาแล้วนะลองถ่ายอีกหน่อยก็ได้เดี๋ยวอันนี้ วางสมาร์ทโฟนไว้นะครับแล้วก็พี่หาวลองถ่ายไอตัวสมาร์ทโฟนนี่แหละ จึง มันก็ transfer ไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ต้องเลือกเป็นแบบคล้ายๆ RAW บวก JPEG นะครับ ถ้าเลือก RAW อย่างเดียวมันก็ไม่มานะ มาไหม ตืด อ่ะ เรียบร้อย นะครับ เห็นไหม ง่าย เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมมาแล้วนะ ก็แก้ปัญหาได้นะครับ ก็คือถ้าใช้กล้องที่มันเป็นCF Card นะครับ อย่างเช่นพวก 5D อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่พี่หาวมีเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปหาไอตัวการ์ดอะแดปเตอร์มา แล้วก็เสียบ Eye-Fi แต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันจะเหมือนกับ enable ตลอดเวลานะครับ มันเปิดปิดไม่ได้ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องพลังงานดีๆ เวลาใช้งานกล้องก็เปิดปิดเปิดปิดเอาไว้นะครับ อย่าไปแบบว่าทิ้งไว้นานนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะครับ นะไอการ์ด Eye-Fi เนี่ยพี่หาต้องบอกนิดนึงนะครับว่าหาซื้อค่อนข้างยากนะ ราคาก็ไม่นิ่งนะอันนี้ต้องบอกด้วย ใครเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ให้ของมันมีในตลาดเยอะๆหน่อยนะครับ พี่หาว่ามันเป็นของดีนะ พี่หาใช้แล้วพี่หามีความสุขอย่างที่บอกคือใช้การ์ด Eye-Fi เอ้ย Wi-Fi เนี่ยหลากหลายยี่ห้อละ แบบว่าชอบอันเนี้ยนะครับ ชอบอันนี้จริงๆ อยากได้รุ่นโปรนะครับ เดี๋ยวไว้ไปหาซื้อก่อนนะครับ ติดสงกรานต์เลยไม่ได้ไปไหนมาไหน เดี๋ยวไปลองดูซิว่ามันมีอีกไหม